ข่าวเด็ดคอลัมน์ดี วิเคราะห์เด็ด ครบเครื่องเรื่องเศรษฐกิจ หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ ฉบับประจำวันที่ 17 ถึง 23 ตุลาคม 2558 วางจำหน่ายแล้ว คุณภาพคับเล่มสะท้อนทุกแง่มุมแห่งความเคลื่อนไหว ในแวดวงเศรษฐกิจธุรกิจสังคมและการเมือง พบเรื่องราวที่ควรรู้และต้องอ่าน
สินค้าลดหย่อนภาษีโหมหนัก แบงค์ล่อใจดอกสูง ค่ายประกันมั่นใจเป็นทีเด็ดปั้นยอดโตเข้าเป้า 7% นาทีทองตลาดบ้าน คอนโด 6 เดือนโละต่ำ 3 ล้านให้เกลี้ยง ICT ชุมชน จุดประกายสร้างเศรษฐกิจดิจิตอลจากฐานราก วงจรชีวิตสินค้ามีจริง มีเกิดมีดับเจาะคนรุ่นใหม่เสาะหาตลาดใหม่ ปลดล็อกประกัน SME ชงแพ็กเกจเบี้ยต่ำ เจาะไซส์ 30 ถึง 50 ล้าน สคบเกาะกระแสน้ำเมาอิงสเลสโฆษณา จับตาขายตรง ชูดาราอ้างสรรพคุณเวอร์
พิเศษเหนือคำบรรยายติดตามได้ที่นี่ที่เดียว บรรยากาศสุดล้นหลามไปด้วยมหาชนกับรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ ในงานมอบเข็มเกียรติยศผู้ประสบความสำเร็จระดับประเทศ สยามธุรกิจนิวไลฟ์ที่หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ยืนยันได้เลยว่า สยามธุรกิจนีโอไลฟ์แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ไปด้วยกันอย่างแท้จริงสัมผัสความคึกคักกับงานซูเปอร์ VIP และงานอภิมหาโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ ทั่วภูมิภาคไทยและอาเซียน ยิ่งรุกยิ่งแรง ธุรกิจยอดฮิตแห่งปี แฟรนไชส์ช่วยชาติ 4 วันรับ 4 วันรวย นักธุรกิจอิสระต้องอ่าน สยามธุรกิจนีโอไลฟ์แจกรถหรูประจำตำแหน่ง ฟรีไม่จำกัดจำนวน เลือกรับไปเลย 7 รุ่น 6 ยี่ห้อ Toyota Camry Honda Accord Nissan Teana Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และ Toyota Fortuner แจกกันเน้นเห็น แจกกันจะจะไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องดาวน์ทำได้รับทันที ฟรีไม่มีอั้น อยากรู้ อยากรับ อยากรวย พลิกไปอ่านได้ทันที พบกับสยามธุรกิจอัปเดต สถานีโทรทัศน์ IPTV สยามธุรกิจ แชนแนลที่สยามทีวี .net เวลา 13.00 น.ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ เจาะเกาะติดทุกสถานการณ์ สื่อเศรษฐกิจเพื่อมวลชน หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ